อุ้ย
โอ้ย ใหญ่ของของ
โอ้ยของกัน
ของกินหลังผมถึงของ อย่างเดียว
สวัสดียามเช้ากันค่ะทุกคน
ไม่ได้ของ เร็วเร็วเร็วหน้าที่ท่องมา
เอาให้หมุนพอสามรอบกันเนี่ย
โอ้เบาเว้ย
ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยงานลงลงเลยคุณลง
ลงเลยงัดแต่มันเป็น
มีเมียหยาข้างหน้า
ว้าย ต้องหูจักบิดมันหน่อยบ่อย่าง
โอ้ เอา เอาไปเลยครับ สองโง่มันมาเลย วายุมคือเบา
แล้ว ปนโคตร
ปน
เอาไปปนโคตรเราไปอย่างนี้
ต้มปน ไปแล้ว
มาเพิ่มอีกตัวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าไซส์จะสวยหรือเปล่า
มีคนขั้นได้ฟองไว้ปูพร้อมผมครับบ่มี
จนเจ้าคิด เจ้าคิดจนบอกเขาเรียนสับเลย
จนเงิน จนเศร้าจิต
เจ็ด เจ็ดหมดจะเศร้ากิน
เราเสามากเลย
ทั้งเซียนมาทั้งเซียนผุนเหรอ จะได้ปลูกผมเนาะ
ก็สับไปเนี่ย
อะไรผิด
จ้ะ เดี๋ยวนี้ก็กินเลย ที่ยังไม่อยู่ หมดแรงผม
จะ อุ้ย
เอาสิ จะไล่เดือมาเลย
มันมันลอยเอาไว้อยู่บ่ ที่ให้เราได้ในหมู่บ้านนี่ นั่งโจกนั่งโจกรถอยู่
ไอ้กินเท่าไหร่
ผมก็เลยอ่อยลงมาทางใต้มากินเหล้าไทยแน่มัน
เราเมื่อเดิมอยู่เอวอีกแล้ว
ใจปัด เขาถ่ายคลิปเป็นแบบนั้น
อืม อยากรู้ดนบ่
อืม
มาแล้วค่ะทุกคน
โอ้ของกันมา
เอาแล้วแม่คุณหมอตัวนี้ยังไม่ได้มัดเลย
เนี่ยตัวหนึ่ง
ของกันไหมเดี๋ยววะ ไว้สปูนมันหนึ่ง
เอาซะก่อน
โอ้ยกลัวค่ะ
เอาไหม
นั่น สุดละ
เดี๋ยวไปไกลๆกูนั่ง รักป่าอยู่ทั้งโคกคุณน้องคุณหมอเนาะ
มือตักสั่งตรงมาจากบ้านดุงนะคะทุกคน
เป็นไงน้ำเลย
นี่ต่างมาจากบ้านดูหนู
<laughs> โอ้
หย่อนลงได้ไหมเว้ย
โอ้
เออ
เออมันโดด
เออ
นี่ต่างมาจากบ้านดูไม่มันขาดมันเลย
เอา
นี่ขาด
ตักปลามาประมาณ หนึ่งพันตัว แต่ว่าทำหลุด
ยี่สิบแปดปีเลย
ทำหลุดไปแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว เพิ่งได้ตัวแรก
เขาเป็นร้อยได้เป็นสิบ
อู้นี่แม่ขามันได้รุ่นนี้ครับเนาะ เอาจิ้มจุ่ม
เข้าเป็นร้อย ได้เป็นสิบ
จิ้มจุ่มนี่ครับ เออก็เขาแต่เงี้ยนี่วะสงสัยเงี้ยเขาบ่เสียบ
โอ้ เป็นเล็กกับบหลุดว่ะ
จริงๆเอ้ยครับปาก
ทะลุหน้าผากเนี่ยวะ
เอา
โอ้แน่นอนเถอะ
นั่นทีมน่ะอยู่หางปลาแล้วโอ้โยนไปยังไม่เห็นอยู่
เพิ่นเพิ่นคือโยนนั่น
โอ้
แม่ทุกคนมาเพิ่มอีกตัวแล้วนะคะ
ตัวงามเลยวะตัวนี้ไหม ถือบิด ตัวงามขนาดเลย
น้ำก็หมดทีนี้
อืม
ได้บัด
มาแล้วค่ะทุกคน
หลายหลายอย่างเนี่ยเอามาถอดกันมานี่ก็มานี่รวด
หมุนสักกัน หมุนสักกัน หมุนเร็วๆจะโจ้หมุนเข้ามา
ช่วงเช้าปลากินดีมากเลยนะคะตั้งแต่ตีสี่มา
หมุน
แม่น
โยกเข้ามามันจะเข้าต่ออีก
เอาลวด
อ่า
น่ะ เห็นว่าบัดเอียงขวา เรียบร้อยมับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เอาเข้าเลย
นั่น ไปยังไปพุ่นพุ่นไปรอเรียกพุ่น
ไม่เข้า
เอาไปพุ่นเลย
อย่ามันขึ้นมาพี่เด้
ขันมาสิมาที่เขาที่เขาอยู่ดีอยู่มาที่
มันขึ้นมานี่เขาปึ๊บเลยได้หนิ เขามันออกซ้ายมาเข่าเลยได้หนิ เพื่อนสากันบ้านดุง
โอ้แต่หยาเนาะ
มือโปรนะคะทุกคน
ปลดปลานั่นดิต้องปลดต้องมัดดิครับ
ครับ
เอามืออัดอย่างเดียว
วัดความนี่มัดความวะ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่เห็นวะ
จังบุรุษ
นั่นแหละ
อีกจักเดียวอีกนิดนึง
อีกแถวมาอีกจังหวะ
อีกนิดนึง
เออโอ้หลุดซะ
เออหลุดทำ
โอ้ยแกว่าแกว่าสะบัดขอเนาะ
เออ
แกก็ใส่เต็มว่า
บ่บ่คือเก่าหั่นหายเป็นห้องกับรุด
ว่ากันสะบัดขอได้หน่อยว่าหันมันก็เต็มรถมามันออกซ้อกันแบบ
หลุดไปแล้วนะคะทุกคน
คือควบกันตอนนี้
เอาอีกอีกแล้วก็เฮ็ดเล่นกันซื่อๆเนาะกันสะบัดขอเนาะเอาแกก็เฮ็ดเต็มตึกตึก
เอาไว้
เฮ็ด เป็นไหนเป็นมอเด็ดแล้ว
มาอีกตัวแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้น่าจะประมาณ
โอ้ยป่าเนาะ
เจ็ดแปดโมงได้นะคะ
นี่เขาช่องนี้พอดีบัดมาแล้ว
คัดใส่เนาะ
เหมือนน้ำลงแล้วปลาเริ่มเริ่มวิ่งแล้วกินดีมากค่ะ
มันคัดใส่มันคัดใส่น้อย เขาก็จะเอา ข้นๆนะ
อันมือตักมือโปรนะคะ ทุกคนซื้อตัวมาจาก
ไปทำไม
อำเภอบ้านดุงนะคะ ตอนนี้
ไม่สั่ง
ถ้าใครสนใจมือตักปลาสวายปลาใหญ่ก็สามารถทักเราเข้ามาได้นะคะ
นะ
เดี๋ยวเราติดต่อมือตักไปให้
โอ้สามโลสี่โล
อืม ไซส์ก็จะอยู่ประมาณ
เออดึงมาเลยบ่าว
ตั้งแต่สามโลถึง ห้าหกโลนะคะ จะเป็นส่วนใหญ่แต่
มือใช่เนาะ
ถ้าจะเอาไซส์ใหญ่
มือนี้ผมก่อนเลยเนาะ
ไม่
จริงๆเจ็ดแปด
ไปไหนแล้ว
ก็ถือว่าของผมเบิด
โลเก้าโลสิบโลเนี่ยมันก็จะ
มันจะเป็นเฮ็ด
นานๆจะมีตัวมาทีนะคะ
เออมาปล่อยให้ตู่ได้หลายบัดยามมันขึ้นเมื่อเอาขึ้นเมื่อเหมือนเด้อสิเนาะ มันเตรียมรถใช้เร่งพอใส่บ่บู
มันมันกราบมือนี่ เป็นของผมดิ
โอ้ย
ยังยังปล่อย ย้อนบ่
มันห้องพักห้องแง่สมพ่อเขาเจ้าจูบเพื่อนนี่ ฮะ โอ้ยอมใส่เลยครับ มันห้องขึ้นน้ำนี่
เดี๋ยว
น้ำน้ำเนี่ยเปล่าปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บไปเลยได้พี่ขา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเห็นน้ำเลย
บ่บ่บ่เคยเห็นตั้งแต่ในมาลำมันทางนี่หรอ หลายครับ ห้อง คนเฮาอันเฮาอยู่ทั้งรถอยู่หม่องเฮานั่งกินเบียร์ผมก็ยังได้ยินเนาะเสียงมันห้อง หลายครับ ก็เริ่มเห็นปีนี้ทุกปีก็ห้องอยู่มันก็บ่ได้ห้องต่อเนื่องนะ ออดๆไอ้เนี้ย โอ้ยมันทันได้นอนอยู่มันก็บ่จะปวดหัว
เอาเวลาเดี๋ยวไปคิด
อืม
เวลาที่พัดพัดลมผมเลยเขาซื้อพัดลมมา พัดลมแสงอาทิตย์ไปเลย นอนบ่ได้เลย
ครับครับครับ ครับครับลามาโลดมันบ่ต้องเฮ็ดดอกงานมันนี่ ลามาโลดที่นี่เติมฮอดลามาแต่วันพุธพุ่นเนาะ
โอเค
อันนี้ลามือเดียวนึงเนาะลามันสุกแห่งกล้ามือเดียวนึง ครับครับเอาสลาครับพี่กา ครับครับเอา
เอ
แปดอยู่
อ นี่ละ
เอาใส่
มาเพิ่มอีกตัวแล้วค่ะทุกคน
นี่ละจังมวน
เรียกกันไปทั้งพุ่นเรียกกันไปทั้งใต้
โนมคัดออกหวย เรียบร้อย
ฮะ รุดละ
หลุดแล้ว
หมุนเร็วๆหมุนเร็วๆถ้ารุด
ย้อน
ย้อนโอ้ยย้อนจน มาเอามองนี่ละมองนี่ละมอง มองเอ็นที่ห้อนี่ละมันเป็นอันโอ้ยป่าอยู่พุ่นแล้วเดี๋ยวมึง
เลียนไป
พุ่นยางไปพุ่น
ไปที่เดิมไปที่
ของบ่
พุ่น
เดิม
ยางไปพุ่นเลยยางไปเรื่อยพุ่นเลย
ปลาอยู่ปะมันของ
นี่มันของเดี๋ยวนี้ป่า
ยังไม่หลุดยังตัวกระสนใจ เฮ้ย ผมมองเรื่องละมัน
โอ้เดี๋ยวคุณ
โอ้มันหนีเมีย ไอ้คุณเจ้า โอ้เห็ดบาปมัน
มันเป็นขึ้นนะ
หนีเมียเลย เมียประลัดขึ้นกับเสียโพด โอ้หน้ามันหลดบ่หรือยังไง
อ่า
ลงเรือ มาแม่ไอ้ตาแม่เบิ่งฝุ่น
เฮ้ย
เสียกูสั่นเนาะ
โอ้ยน้ำบกลงเนาะ
มาจัดการเลยเจ้า
เปียกดีแล้วบัดนี้
เห็นวะ นี่อยู่บ่ป่า
ตอนนี้เต้น มันพุ่งมากกว่าคุณ
เออเอาหัดไว้เอามา
หัดไว้หัดไว้
ถ้าเป็นแข้งรถของเส้นหน่อยนะถ้ามันอ่อน
สามเร็ว อือโอ้ยว่าวันถูกเลย
เออนั่น action น่ะ เอามันก็อ่อนกว่านี่อยู่อ่อนกว่ามือเมียดอยู่
อีก อีกอีกบ่เนี่ย เอาอีกบ่เนี่ย
หือ
เอาอีกบ่
อ่อนกว่ามือเมียดเลยเนาะ
หาว่า
ว้าวไปเอามาใส่กัน
รุดบ่ล่ะ
ฮะ
เวลาหัดออกมาทางซ้ายหัดมาทางซ้ายอย่าเห็นไปขวาอย่าเห็นไปขวา
มาแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่หลุดไปสองตัว
ตักปลาแม่
เออมีตักปลา
พี่พี่เขาช่องหูพอดีมันยางขึ้นมาเออเนี่ยนั่นเออ
มือตักปลาจากบ้านดุง
เขาช่องนี้
ลุกขึ้น
นี่มันขึ้นมาทีหลังนี่นะเอามาซ่องนี่เลยดิ ไป งัดขึ้น ก้มขั้นลงนะครับ งัดมา ก้มขั้นลงหลายๆแล้วก็งัดลง
ลุกขึ้นสู้ไว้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 สู้ให้สูง
ก้มขั้นลงกันก้มขั้นลงแล้วก็หมุน เออพอ มันได้ช่วงมัน
หลักมาเลยหลักมาเลยบ่ต้องยัน
เออเอา
ว่า
รุ่นหลายถึงสับ
ตรงไหนเดี๋ยวเข้ามันอาถรรพ์ตัวหาคนไม่ ได้รถ เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่เอาบัดเลย
มาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาเยอะ
วัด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 
ไป เจ็ดเจ็ด เจ็ดเออ ไหน
กินติดต่อกันเลยค่ะทุกคน
อีกเบียดเข้าอีกเบียดเข้าอีก
โอ้ยมันยังอยู่
มามือตัด
อีกอีกเข้าอีก
ตักรถตักรถเดี๋ยว มีเบ็ดอยู่ ของเสียบ่เห็นหง
อันนึงเอาขึ้นใส่อันนึงเอาขึ้นใส่เหรออย่ามันไปขวา
ของมันมัดยัดกัน
เออสวยเห็นเขามาในป่านี่แหละ
โอ้ต้องเป็นไงเลย มันมัดยังไงบุญนี่
อ่ามึงจะลืมเกินลำเปล่าเลยนะถึงมาถือ เสียงดังฟังชัดขนาดบีจี
ต้องตัวก็ไปจ้างเสียงมาที่ กีบกับจ้าง
เขาเจ้าวาง โอ้หมุดใหญ่ครับ
ไปมัดเอาเด้อ
พี่เบื่อลูกมั้งพี่ ก็อีกเบื่อลังนี่
มาต่อเลยเพิ่นบอก
มัดเอารถผู้วัด
โคตรใจเลยล่ะเห็นบ่ ฝันใหม่บ่
มาอีกตัวแล้วค่ะทุกคนยังไม่มัดนะคะสองตัว
อย่าให้ยืนอยู่หั่นละ
เห็นว่ามันสิเจียดเข่าขวาน่ะตัวงัดเอาขั้นลงข้างซ้าย
สองตัวยังอยู่บนบกนะ
ว่างไว้คันเบ็ดว่างไว้ไอ้ถือสวิง
มือตักว่ะ
มือตักมือมัดแล้วนะ
มือตักบึงการวันนี้
ว่าบ่
อืมมือตักบึงกัน
สถิติคือเข้า
เขาเป็นร้อยสิบตัว
งัดงัดเลยเหรอ มันที่เขา มองมองว่างๆ
ยังไปทางหน้าออกละยังมาทางหน้าน้ำ
มอง ไปเลยคุณเขาแล้ว
ยัง
หมุนเร็วๆ
ไปคุณ
มาทางหนา
หมุนเร็วๆ
แต่ว่าเดขั้นออกไปทางซ้ายหลายๆ
เดี๋ยวไปทางซ้ายเออหมุนมามันมาอยู่มันมาอยู่หั่น
อืมเอางัดบัดนี้
มาบ่
หมุนกับหมุนขางซ้ายเนาะว่าแกก็วัฒนัดดอก
เออแมน มันหมดถนัดละ
เดี๋ยวเร็วมือตักมือตักบันดุงมาเอามือตักบันดุงหรือมือตักกัน
เอาบุญกันนี่ละ
เอาเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
ก็ไต่ว่าวัดมาเลยเสียไปตักไง
เอาอย่าตักบันพัดแลนไปหลังเรือเลย
มือตักสีเกียรบอก
อืมนี่ตักสีเกียรติไหม
แลน
เอา
สถิติ
ไปหลังเรือเลยลูก
ตัวไหนก่อนมือตัก
แลนไปหลังเรือเลย
เอาสวิงสองอันตัวคุณแม่
ค่อยๆหมุน
ไม่
ใช่ละ
เอาเอาแต่เดี๋ยวไปตักให้พุ่น
ไม่คุณ
เสียเอาเสีย
แลนไปหลังเรือแลนไปหลังเรือครับไอเรือนั่นเดียวเรือออกให้เลยลูก
มือตักบันดุงบ่เออมือตักอันสีสะเกียร
เขาป้าเลย
โอ้วุ่นวายขนาดนั้น เรียกว่าถึงนะโอ้ยดำของคนเลย ตัวดำเงาๆไปนี่
เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้จะเอาขึ้นแล้ว สองตัวติดพร้อมกันเลยนะคะเนี่ยบนบกยังสองตัว
โอ้เรียบร้อยแล้ว
กดไปพี่แล้วทางคุณ เตะขาสเตียนนะรุดเร็ว รุดอยู่บ่
เว้ย
ยัง
บ่รู้โอ้เนียนตึงเลย
บวกกันลงตามตามแต่มันเออมันยังยิ่งจังหวะ
ไป ด้านซ้ายไว้
โอ้ย
ผมมันหมุน
งัดบ่คักแน่
จังหวะมันฟูมากลากเนี่ยเขาจะตอง
เดี๋ยว แม่ร่วมเดียว
จะถึงไปมันไป
อันนี้มือวัดจากบึงกาฬนะคะ ส่วนมือตักสั่งตรงมาจากศรีสะเกษส่วนคู่นี้ก็มือวัดจากบึงกาฬ มือตักก็มือโปรจากอำเภอบ้านดุง
พอพอพอ บ่ได้
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ติด
นี่นี่ เข้านี่
สนใจแบบพี่